สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน สาวข้างกายเคลลี่ ธนะพัฒน์ร่วมฉลองวันเกิด ต้องบอกเลยว่าเป็นนักแสดงหนุ่มหล่อที่โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมานานมาก มีทั้งข่าวด้านลบและข่าวด้านบวกสำหรับเคลลี่ ธนะพัฒน์ที่ปัจจุบันเจ้าตัวอายุ ห้าสิบเอ็ด ปีแล้ว แต่ก็ยังดูดีและหล่อเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนเลยจริงๆ แถมตอนนี้เจ้าตัวกลายเป็นหนุ่มโสดไปแล้วด้วย ล่าสุดเคลลี่ก็ทำเอาชาวเน็ตแอบสงสัยหนักมาก เมื่อเจ้าตัวได้ออกมาโพสต์ภาพฉลองวันเกิดมีเพื่อนๆและคนสนิทเข้ามาร่วมงานโดยมีโพสต์หนึ่งที่เคลลี่โพสต์ลงอินสตาแกรมส่วนตัวคู่กับสาวสวยคนหนึ่งพร้อมระบุข้อความว่าขอบคุณน้อง at sign penpleng underscore tita สุดน่ารักสำหรับเค้กโคตรอร่อยและช่วยจัดห้องให้ ขอบคุณพี่ชายสุดหล่อ at sign บัวพิษ underscore ธุรชน น้องๆ at sign สมโม underscore ชมพูนุช at sign กิ๊กสโนเกอร์ด้วยครับ hashtag birthday ในขณะที่สาวคนดังกล่าวก็ได้โพสต์ภาพลงอินสตาแกรมของตัวเองอวยพรวันเกิดให้ด้วย พร้อมระบุข้อความว่า Happy Birthday นะคะเคลลี่ก็ได้เข้าไปคอมเมนต์ระบุว่าขอบคุณมากนะครับเค้กอร่อยมากท่ามกลางชาวเน็ตแห่เข้ามาคอมเมนต์สนั่นเลยทีเดียว แต่เอ๊ะอะไรยังไงซะแล้วสาวสวยข้างกายในวันเกิดคือใครนะเนี่ย จะใช่แฟนใหม่หรือเปล่าก็ต้องรอเจ้าตัวออกมาตอบเองแล้วล่ะครับ แต่ที่แน่ๆขาเผือกตอนนี้กำลังหูผึ่งหนักมากเลยทีเดียว เตรียมสืบกันรัวๆสาวคนนี้เป็นใครมาจากไหนท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ